ฟ้าฝนผิดปกติ หรือเป็นฝีมือมนุษย์สร้างขึ้น เตรียมรับมือพายุลูกใหม่ใน 24 ชั่วโมง บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ สรุปพายุซูริกที่จะเข้าประเทศไทยในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยว่าพายุลูกนี้จะหักหัวลงด้านล่าง ไม่ขึ้นตอนบน ทำให้จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่จะรอดจากการโดนน้ำท่วมซ้ำอีกครั้ง อย่างไรก็ดีก็ให้ระวังมวลน้ำป่าจากบนดอยสูงเอาไว้ให้ดี ห้ามประมาทเด็ดขาด เนื่องจากอุณหภูมิจากจีนตอนบนไม่เย็น แถมมีอุณหภูมิสูงขึ้น จึงไม่มีมวลลมที่จะหอบเอาพายุลูกนี้ให้ลอยขึ้นที่สูงได้ มันเลยปักหัวเข้าระหว่างกึ่งกลางของจังหวัดอำนาจเจริญกับมุกดาหารแทน และทิ่มหัวพาดลงอีสานทั้งตอนล่าง ตอนกลางทั้งหมด แล้วเหินตัวขึ้นไปเข้าถล่มจังหวัดอุดรธานีแบบเต็มๆ ดังนั้นจังหวัดที่ผมเคยเขียนเตือนเอาไว้ ทั้งอุดรธานี อำนาจเจริญ ขอนแก่น อุบลราชธานี นครราชสีมา จะโดนกันทั้งหมด เหมือนเปิดไฮโลขึ้นมา ถูกแบบเต็มๆ และอานิสงส์ของพายุลูกนี้จะทำให้จังหวัดที่เคยแห้งแล้งมานาน จะได้ฝนไปแบบเต็มอิ่ม ทั้งกาฬสินธุ์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ ส่วนจังหวัดอุบลราชธานี คือพื้นที่สุดท้ายที่จะต้องรับมวลน้ำทั้งหมดของแม่น้ำน้ำมูลที่มีเส้นทางยาวมากที่สุด รองมาจากแม่น้ำโขงที่รับมวลน้ำทั้งหมดมาจากทั้งเพชรบูรณ์ นครราชสีมา ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น มารวมตัวกับสายแม่น้ำชี ก่อนไหลลงมาสู่แม่น้ำมูลใหญ่ที่มากระจุกลงที่อำเภอวารินชำราบ ก่อนไหลไปสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำมูลได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่น้ำที่ลาดชันต่ำที่สุด จึงระบายออกได้ช้า และเป็นที่มาว่าทำไมอุบลราชธานีถึงได้เจอกับน้ำท่วมบ่อยมากนั่นเอง รอบนี้มาพร้อมกับมวลน้ำมหาศาลของแม่น้ำโขงพอดีเป๊ะด้วย แถมน้ำจากลุ่มน้ำโขงที่หนองคาย สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ดันทะลึ่งได้มวลน้ำโขงเพิ่มขึ้นมาอีกมหาศาล ที่จะคอยเติมมวลน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีก อุบลราชธานีห้ามประมาทเด็ดขาด ภาคตะวันออกเป็นไปตามคาดหนักสุดคือระยองกับตราดระวังมวลน้ำป่าและมวลน้ำฝนมาพร้อมกันอาจท่วมเข้าในเมืองได้ส่วนภาคเหนือเชียงใหม่กับเชียงรายยังต้องเฝ้าระวังฝนกับมวลน้ำป่าแม้ว่าพายุไม่ผ่านแต่ร่องอากาศขยายใหญ่ขึ้นมาก ภูเขาหัวโล้นทั้งนั้นที่ฝนจะตกชุกบนดอยหัวโล้นและเกิดน้ำป่าจำนวนมากไหลลงในตอนล่างแต่ปัญหาหนักที่สุดที่คุณหนูอุ๊งอิ๊งจะต้องเผชิญกับคำว่าบททดสอบจริงที่กำลังเริ่มต้นขึ้นเพราะพายุซูริกแม้จะลดกำลังลงเล็กน้อยซึ่งเข้าเขตประเทศไทยแต่จะดันทะลึ่งมีกำลังเพิ่มขึ้นในเขตจังหวัดภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดที่อยู่ใต้เขื่อนแถมที่นครสวรรค์น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพะเยาฝนจะตกหนักและรุนแรงมากที่จะทำให้ผีข้าวโพดบนดอยสูงหอบเอามวลน้ำป่าลงมาอย่างมากมายมหาศาลไปพร้อมกับมวลฝนบนดอยเขาหัวโล้นลงมาบรรจบกับมวลน้ำฝนที่ตกหนักในพื้นที่ราบและนั่นย่อมหมายความว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะทำงานหนักมากในขณะที่จังหวัดตากคือที่พายุฝนจะตกหนักและแช่นานที่สุดก่อนจะออกไปทางอำเภออมก๋อยของจังหวัดเชียงใหม่ที่สองจุดนี้จะเต็มไปด้วยภูเขาหัวโล้นที่อยู่ของผีข้าวโพดคาดว่าเขื่อนภูมิพลจะได้รับน้ำฝนกับน้ำป่ามากและน้ำป่าอีกจำนวนมากก็จะไหลสเปะสปะลงมาท่วมในตอนล่างทั้งหมดด้วย และที่สุดมวลน้ำจากตอนบนทั้งหมดก็จะมีเป้าหมายลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดในขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องเร่งระบายน้ำออกและจังหวะเดียวกันกับเกิดสภาวะทะเลหนุนที่รุนแรงมาก กรุงเทพมหานครก็แค่ปากซอยเท่านั้นเหนือกลางอีสานตะวันออกน้ำท่วมหมดพร้อมกันและตราบใดที่มวลความเย็นจากประเทศจีนยังไม่เกิดขึ้นพายุลูกใหม่ก็จะต้องเกิดขึ้นต่อไปและจะเข้ามาในร่องมรสุมเดิมๆเงินช่วยเหลือบรรเทาภัยที่ตั้งงบมาแค่ 3,000 ล้านบาทนั้นอาจซื้อได้แค่ไม้จิ้มฟันเท่านั้นและหากมวลความเย็นของประเทศจีนไม่เกิดขึ้นเลยและยังมีอุณหภูมิอยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาและลากยาวไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกานั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงมากที่พายุจะเกิดการก่อตัวขึ้นในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกตอนล่างที่อยู่ด้านหน้าใต้ประเทศฟิลิปปินส์ถ้าเป็นเช่นนั้นเส้นทางของพายุก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ของประเทศไทยทั้งหมดเช่นกัน เรื่องของพายุลมฝนอากาศแบบเข้าใจง่ายๆและเรื่องที่ไม่มีทางที่ลมฝนพายุจากธรรมชาติจะเคลื่อนตัวเป็นแบบนี้ได้ เริ่มจากคำถามว่าประเทศไทยจะเจอพายุลมฝนอีกไหม ตอบว่าปัจจุบันนี้เราใช้เทคโนโลยีคาดเดากันหมดนะครับ แม้แต่องค์กรนาซายังตอบชาวโลกไม่ได้เลยว่า จริงๆแล้วฝนเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะเคยนำเอาผลึกของน้ำฝนกับผลึกของหิมะมาตรวจ มันมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปสุดขั้วเลย แม้แต่ฝนที่ตกใกล้กันยังแยกผลึกออกมาไม่เหมือนกันเลย การคาดเดาจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ ว่าฝนมันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุใดกันแน่ สำหรับประเทศไทยของเราก็จะอาศัยประสบการณ์และการจดจำเอาว่าหากเกิดมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมลงมาที่ประเทศของเราฝนก็จะหยุดตกและเตรียมเข้าฤดูหนาว แต่ปีที่แล้วกรมอุตุของเราประกาศเลื่อนมา8รอบแล้ว ประเทศไทยก็ไม่เข้าหน้าหนาวสักที แถมร้อนตับแตกอีกทั่วประเทศ แต่ฝนไม่ตกหนักก็มีแค่เบาบางในพื้นที่เท่านั้น และไปหนาวเอาพูนเดือนมกราคมของอีกปี จนเกือบหมดหน้าหนาวอยู่แล้ว นี่คือทฤษฎีการคาดเดาล้วนๆ และเป็นเหมือนกันหมดในทั่วโลก ดังนั้นก็อย่าไปว่ากรมอุตุของเราไปมากนะครับ เพราะถ้าให้หน่วยงานหรืออาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาพูดฟันธงชัดๆ เหมือนคนที่ไม่ได้สำคัญ และที่ไม่มีชื่อเสียงอย่างผมนี่ คงไม่มีใครเขาบ้ามาทำกันแบบนี้ เอาเป็นว่าปัจจุบันนี้และยาวไปถึงวันที่ 22 กันยายน 2567 เมื่อเราปักพิกัดตรวจวัดอุณหภูมิอากาศเหนือมณฑลยูนนานที่ปกคลุมอยู่เหนือหัวประเทศของเรา พบว่าอุณหภูมิสูงที่ 29 ถึง 31 องศา นั่นย่อมหมายความว่าประเทศไทยมีโอกาสสูงมากที่จะต้องเผชิญกับฝนตกหนักและพายุเคลื่อนเข้ามาอีก ในส่วนที่ถามผมว่าพายุเกิดจากโครงการฮาร์ปของฐานทัพสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ทำไมมันเกิดขึ้นบ่อยจัง คำตอบจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 ตามสองภาพนี้ที่เป็นโมเดลตรวจสภาพอากาศที่ผมเอามาลงให้ดูกันล่วงหน้ากันเลยนะครับ พายุที่เคลื่อนตัวตามก้นพายุเบบินคาไป ผมเคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ตั้งแต่มันเริ่มก่อตัวเล็กๆขึ้นมาในทะเลจีนใต้ว่าพายุลูกนี้จะเข้าประเทศเกาหลีใต้แบบเต็มๆ เพราะมองเห็นร่องอากาศค่อนข้างชัดเจนมาก และห้ามคนไทยไปพูดซ้ำเติม เอาคืนพวกเขานะ ที่เขาเคยพูดจาถากถางเรื่องน้ำท่วมประเทศของเรา แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไม่เคยมีพายุลูกไหนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อเคลื่อนตัวขึ้นสูงเข้าประเทศเกาหลีใต้แล้ว จะหักหัวย้อนกลับเข้ามาโจมตีประเทศญี่ปุ่นแบบเต็มๆที่ตั้งอยู่ตอนล่าง แถมตั้งอยู่คู่ขนานกันอีก ถ้าเป็นแบบที่ผมพูดมาจริงและเกิดขึ้นจริงในอาทิตย์ที่จะถึงนี้ แน่นอนขอฟันธงว่าพายุที่นับวันเกิดถี่ขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก และในเขตของทะเลอ่าวเบงกอล คือฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นมา 1,000,000%มันไม่สามารถหลบพ้นสายตาของผมได้แน่นอน โดยอาจารย์เดชานฤนาถ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ